เอาละฮะ วันนี้ก็เราจะมารีวิวด่าน Evil Town นะฮะ ในเกม Skibidi Defense Tower นะ เออ เริ่มต้นแล้วผมก็จะลูดให้เต็มที่เลยกด Auto Skip คูณสองไปเลย อ่า ตัวละครผมก็จะวางประมาณนี้นะ อันนี้คือ Last Spotlight นะครับผมนะ เออ มันก็จะ buff sniper ก็จะกว้างๆเลยนะ เออ แค่นั้นเลยนะ ตัวผมก็จะเอามาประมาณนี้เซตประมาณนี้นะ แต่ไม่ได้ใช้ทุกตัวหรอกนะ <laughs> เอามาไว้แบบให้ให้แบบโล่งใจเฉยเออ ไม่ใช่อะไรหรอก เออ อ่า แล้วผมก็จะวางไว้ประมาณนี้นะ ตัวตังก็วางไว้ประมาณนี้เลยแล้วก็มาคอยอัพสปอตไลท์อีกทีนะ ส่วน toilet จะออกมาทั้งซ้ายทั้งขวานะ เอาง่ายๆหน้าหลังเลยทีเดียว เออ ออกมาสองทางอะนะ ได้มาคนเดียวก็วางประมาณนี้ก็ได้นะ ใช้เซตแบบนี้ก็ได้นะครับผม เออ ของผมเนี่ยใช้เซตนี้นะ เพื่อการสบายใจนะ เล่นแล้วให้ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ เออ ก็จะวางประมาณนี้เลยนะ นี่ฮะโซน่าผมก็จะวางอย่างนี้เลยนะ เพราะผม buff sniper ไว้นะ ค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรเลยนะ เออ หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็อัพไปเลยนะ เอาง่ายๆว่าผมจะเอาแบบเรียวๆเลยนะ ไม่ต้องตัดเลยนะฮะ เล่นให้ดูแบบสดๆกันเลยทีเดียว เนี่ยฮะ ก็จะอัพตัวเงินไปเลย อัพตัวเงินไปก่อน ตอนนี้ตอนนี้ว่างๆ อัพตัวเงินไปก่อน อัพกันยาวๆ เออ เนี่ยเห็นไหม ทั้งหน้าทั้งหลังก็แบบว่ามันก็เคลียร์แบบมอนได้ดีมากเห็นไหม ผมก็จะวางตัวตอนนี้คือวางแค่สองตัวก่อนนะ ตัวที่ดำดำ damage นะ ประมาณนี้ฮะ อัพเข้าไปอีกรอบหนึ่ง อัพเข้าไปอีกรอบหนึ่ง วงโคตรกว้างเลยนะ เออ มันคือเป็น buff sniper นะ วงเลยแบบกว้างมากนะ เออ ก็จะประมาณนี้นะเซตนี้ ใช้เวลาก็ถือว่าไม่นานมากนะฮะ ตอนนี้ก็เข้าไปที่หนึ่งนาทีกับสองนาทีก็สิบสอง wave แล้วนะ เออ เล่นไปเลยนะ เล่นแบบวางแบบชิวๆฮะผม หลังจากนี้เราก็รีเลยนะ เออ มันจะใช้เวลานานหน่อยนะ เดี๋ยวเราต้องรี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 นิดหนึ่งนะ นี่นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็อัพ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 ไปเรื่อยนะ อัพตัวตังอัพตัวอะไรไปเรื่อยๆนะ อ่า โซน่าผมทำงานหนักมาก เด้งดึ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 งเลยเนี่ย ผมอัพทีละตัวทีละตัวไปเลยโซน่าผมอ่ะ เออ ดูสิ สว่างจ้าเลยด่านนี้ โอ้โห สว่างเอาเรื่องจริงๆ <laughs> เนี่ยผมก็วางไปทีละตัวแล้วก็เอาวงประมาณเนี้ย ผมจะเอาวางไว้ตรงนี้เลยตรงกลางๆแถวๆนี้แหละ จะไม่เอาไว้ตรงไหนนะ ก็คือว่ามันจะควบคุมได้เลยนะ อ่า ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ แล้วผมก็จะมาวางตัวนี้ไปนะ ไททันนะฮะ ไททันโซน่านะ วางไว้เพื่อความสบายใจ เออ อย่างน้อยก็แบบว่า stun ปล่อย stun ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ สะดวกสบายสบายใจผ่านอยู่แล้วดูดิ นี่นักตบบังหูผมมาเอาดิ นี่ตบ stun หูอ่ะ เอาเรื่องอยู่ใช่ไหมล่ะ ดูดิ ดูดิ เออ นี่แหละก็จะประมาณนี้เลยนะ เล่นไปเล่นไปนะ เราจะจบอยู่ที่ หกนาทีนะฮะ หกนาทีจบเรียบร้อยหา